ทรงมีการกล่าวที่ไม่ขัดแย้งกับบัณฑิตชนในโลก ภิกขุทั้งหลายเราย่อมไม่กล่าวขัดแย้งกับโลก แต่โลกต่างหากย่อมกล่าวขัดแย้งต่อเรา ภิกขุทั้งหลายผู้เป็นธรรมวาทีย่อมไม่กล่าวขัดแย้งกับใครๆในโลก ภิกขุทั้งหลายสิ่งใดที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวสิ่งนั้นว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลาย สิ่งใดที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าวสิ่งนั้นว่ามี ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี และเราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายรูปที่เที่ยงที่ยั่งยืนที่เที่ยงแท้ ที่ไม่มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายเวทนาที่เที่ยงที่ยั่งยืนที่เที่ยงแท้ที่ไม่มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายสัญญาที่เที่ยงที่ยั่งยืนที่เที่ยงแท้ ที่ไม่มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายสังขารที่เที่ยงที่ยั่งยืนที่เที่ยงแท้ ที่ไม่มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายวิญญาณที่เที่ยงที่ยั่งยืนที่เที่ยงแท้ ที่ไม่มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี แม้เราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายข้อนี้แลที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่าไม่มี และเราก็กล่าวว่าไม่มี ภิกขุทั้งหลายอะไรเล่าที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี และเราก็กล่าวว่ามี ภิกขุทั้งหลายรูปที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าวว่ามี ภิกขุทั้งหลายเวทนาที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าวว่ามี ภิกขุทั้งหลายสัญญาที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าวว่ามี ภิกขุทั้งหลายสังขารที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าวว่ามี ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีการแปรปรวนเป็นธรรมดา บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี แม้เราก็กล่าวว่ามี ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้แลที่บัณฑิตในโลกสมมุติว่ามี และเราก็กล่าวว่ามี ดังนี้